มาเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้าซึ่งเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินเล็กของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ไปประสบเหตุตกในทะเลครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตามรายงานครับเครื่องบินเล็กลำนี้มีทั้งนักบินแล้วก็มีทั้งช่างเครื่องรวมทั้งหมดหกคนที่อยู่บนเครื่องโดยสารลำนี้ครับอยู่ในระหว่างการบินไปตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะถึงภารกิจการฝึกซ้อมโดดร่มหลังจากนี้ซึ่งตอนนี้สาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับมีรายงานครับว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้านายแล้วก็มีผู้ที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งนายด้วยกันซึ่งคลิปเหตุการณ์นี้เป็นช่วงเวลาที่เครื่องบินลำนี้ครับดิ่งหัวตกลงไปในทะเลที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงเช้าวันนี้เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษๆเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุห้านายซึ่งประกอบไปด้วยนักบินสองวิศวกรหนึ่งแล้วก็ช่างเครื่องอีกสองแล้วก็ยังมีหนึ่งในนักบินไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับโดยเครื่องบินลำที่เกิดเหตุนั้นเป็นเครื่องโดยสารขนาดเล็กขนาดสองใบพัดสีขาวรุ่นทวินออโต้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้ในภารกิจตรวจสอบสภาพอากาศก่อนฝึกโดดร่มของตำรวจพรมร่มค่ายนเรศวร จากข้อมูลทราบว่าก่อนหน้านั้นครับทางหอควบคุมวิทยุการบินบ่อฝ้ายในพื้นที่อำเภอหัวหินได้รับคำร้องขอขออนุญาตขึ้นบินเพื่อที่จะขึ้นบินในภารกิจตรวจสอบสภาพอากาศ แต่ปรากฏว่าหลังจากได้รับการแจ้งประสานมาไม่กี่นาทีครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกาแปดนาทีก็ได้รับแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่ามีเครื่องบินไปประสบเหตุตกลงไปในทะเลแล้วก็ขาดหายการติดต่อกับทางหอบังคับการบินไปซึ่งมีรายงานอีกด้านหนึ่งว่าเครื่องบินลำนี้ครับเพิ่งผ่านการบำรุงซ่อมแซมก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้มาได้ไม่กี่วันประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นเองล่าสุดทางด้านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไป ตรวจสอบทันทีครับและได้มีการกล่าวยกย่องนักบินวิศวกรและช่างเครื่องทุกคนที่บังคับเครื่องให้มาตกลงในทะเลเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ข้างเคียง และยังได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหาสาเหตุโดยเร็วที่สุดแล้ว ส่วนการเก็บกู้ซากเครื่องบินดังกล่าวในทะเลคาดว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆหนึ่งวันแต่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อหลักฐานต่างๆนอกจากนี้ยังต้องกำชับให้ดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่อีกด้วย ขณะเดียวกันครับก็ได้เดินทางไปเยี่ยมอาการก่อนหน้านี้นะครับอาการของร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนะไพศาลนักบินที่ก่อนหน้าบาดเจ็บสาหัสแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวหินจนกระทั่งเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกจตุรงค์ก็เพิ่งเสียชีวิตไปหลังจากแพทย์พยายามใช้ความสามารถในการรักษาอย่างเต็มที่แล้วทั้งผ่าตัดห้ามเลือดในช่องท้องแต่เนื่องจากว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังทุกครอบครัวผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ